สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้ส่งงานกับ Suzuki Ciaz นะครับ ตาโลครับ ตาโลขึ้นมาติดเป็น Daylight Audi Style ขวาซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับ เลี้ยวครับ Daylight นะครับ เป็นทำงานเป็น turn running นะครับ ปิดครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับ ติดเป็นวงแหวน BM Style นะครับ พร้อมเดินงานตาน้ำเงินนะครับ คันนี้นะครับของเดิมนะครับ ไม่มีตัดหมอกมานะครับ ลูกค้าอยากได้นะครับ ตัดหมอกนะครับ เราจัดให้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เส้นคาราคมๆนะครับ อ่าแสงเข้มๆนะครับ เดี๋ยวดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ อ่า นี่นะครับ เส้นคัทออฟคมๆเลยนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ไฟต่ำครับ อ่า เปิดคู่ไฟต่ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ พร้อมด้วย Ballast Fast สิบ นะครับ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ มีแสงผ่านฟิล์มนะครับ อ่า ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ คันนี้ลูกค้าติดตั้งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ Ballast Fast สิบ นะครับ วันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกล่างนะครับ Ballast Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ